ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ เห็นไหมเห็นเลนส์ตัวนี้ไหมนะครับ ดูนะครับ เห็นเลนส์ตัวนี้ไหม ผมจะมา มาทำให้ดูนะครับ มาทำให้ดูเลยนะครับ มาให้ดูว่า character ของเลนส์ตัวนี้เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ สีสันที่ถ่ายออกมาแล้ว มันเป็นยังไงนะครับ คือส่วนมากแล้วคนเขาจะมองว่ามันเป็นแค่เลนส์ติดกล้อง แต่ผมสำหรับผมแล้วเนี่ยมัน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 ดูดีแล้วก็มันใช้งานได้ดีเลยนะครับ ผม มันใช้งานได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดู ว่า อ่า ผมจะมามาทำให้ดู มาถ่ายให้ดู ผมจะปล่อยเป็นคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่า character ของเขาเป็นยังไงนะครับ ผมจะเอาตัวผมนี่แหละ เข้าไปอยู่ในกล้องนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดู อ่า เพราะว่าผมไม่มีแบบเป็นสาวๆน่ารักนะครับ ก็ ถ่ายตัวเองนี่แหละครับผม คือผมทำให้ดูแหละทำให้เพื่อนๆได้ดูที่เพื่อนๆที่มีความสนใจที่จะกำลังมองหาเลนส์ตัวนี้ไปใช้งานนะครับ ผม อ่า หรือว่าเลนส์เก่าของท่านมันเสียแล้วมันใช้ไม่ได้ก็หาซื้อในท้องตลาด เพราะเลนส์สิบแปดห้าห้าเนี่ย ราคาไม่แพงนะครับ ในท้องตลาดก็ยังมีคนปล่อยอยู่เยอะแยะนะครับ ผมก็ยังมีคนปล่อยอยู่เยอะแยะนะครับ ผมก็คือ อ่าตัวนี้เนี่ย สิบแปดห้าห้า นะครับ สิบแปดห้าห้า stm อี เอฟ เอส สิบแปดห้าห้า stm นะครับผม สิบแปดห้าสิบห้า F สี่ถึงห้าจุดหก นะครับ ตัวนี้ IS นะครับ stm นะครับ ไม่ใช่ ยู เอส เอ็ม นะ stm โฟกัสค่อนข้างจะ smooth นะครับ ไม่เร็วมากนะครับ smooth เหมาะสำหรับงานวิดีโอนะครับ ภาพนิ่งก็เหมาะนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนได้ดูนะครับ ผมจะไว้บนขาตั้งกล้องนี่แหละ แต่ผมจะปิดกันสั่นนะครับ เพราะว่าบนขาตั้งกล้องเนี่ยเปิดกันสั่นไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะมันอยู่บนขาตั้งกล้องนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่า อี เอฟ เอส สิบแปด ห้าสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ สี่ถึงห้าจุดหก นะครับ เป็นเลนส์ของตัวคูณนะครับ ที่มันมากับกล้องนะครับ แต่ให้เพื่อนๆได้ดู character ของเขานะครับ บน body เจ็ดร้อยหกสิบ ดี นะครับ บน body เจ็ดร้อยหกสิบ ดี นะครับผม ให้เพื่อนๆที่ต้องการที่จะหาเนี่ย หรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการที่จะดูข้อมูลเนี่ยว่าเป็นยังไงผมจะให้ดูความจริงของสีสันนะครับ ผมจะไม่แต่งไม่อะไรเพิ่มสีนะครับ ผมจะเอาสีสดๆออกมาจากกล้องเลยให้เพื่อนได้ดูนะครับ มันไม่ได้เรียกว่าจบหลังกล้องนะครับ แต่มันเรียกว่าเอาออกมาจากหลังกล้องแล้วไม่ได้ปรับแต่งให้เพื่อนได้ดูนะครับ ผมว่า character ของเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ผมตามที่ทุกคนเนี่ยหลายคนมองข้ามนะครับ เลนส์ตัวนี้มันถือว่ามันถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ไหมหน้าชัดหลังเบลอได้ไหมก็มาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงโอเค ไปดูกันเลยนะครับ มานะครับ ตัวนี้ครับผม อ่าทดสอบเลนส์ อี เอฟ เอส นะครับ อี เอฟ เอส นะครับผม สิบแปด ห้าห้ามิลลิเมตรนะครับ เอฟ สี่ถึงห้าจุดหก ตัวนี้มีกันสั่นนะครับ แต่ผมปิดกันสั่นไว้เพราะว่าบนอยู่ขา มันอยู่บนขาตั้งกล้องแล้วนะครับ ผมจะปิดกันสั่นไว้ ตอนนี้ผมปล่อย ไอ เอส โอ ไปที่ หนึ่งร้อย นะครับ รูรับแสงจะอยู่ที่ สี่ นะครับผม speed shutter อยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ ค่าแสงอยู่กึ่งกลางนะครับผม แต่ผมจะปรับตาม ตามค่าแสงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบแปดมิลลิเมตรนะ บนกล้องตัวคูณ เจ็ดร้อยหกสิบ ดี นะครับ ทีนี้ผมจะเดินไปหน้ากล้องนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู ให้เพื่อนๆได้ดูและเห็นความจริงนะครับ และเห็นความจริงของเลนส์ตัวนี้นะครับ ผมว่า มันน่านำมาใช้ไหมนะครับ มันน่านำมาใช้ไหมนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามหาว่ามันเน่ยเป็นเลนส์ติดกล้องอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ไม่น่าใช้นะครับอ่ะวันนี้ผมมาทำให้ดูเลยว่ามันน่าใช้ไหมนะครับ มันทำหน้าชัดหลังเบลอได้ไหมก็ให้เพื่อนๆได้ดูเลย ผมจะไม่บอกว่ามันทำได้ไหมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระยะ อ่าตอนนี้อยู่ที่ระยะ สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระยะ สิบแปดมิลลิเมตรนะครับผมอ่าเป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ ตอนนี้ผมอยู่ใกล้กล้องเนี่ย ผมอยู่ห่างจากตัวกล้องเนี่ย ห่างจากเซ็นเซอร์กล้องเนี่ยประมาณ อ่าประมาณสองฟุตครึ่งนะครับสองฟุตครึ่งแล้วผมจะเดินถอยออกมาอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเดินถอยออกมาเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ใกล้ๆน่ะดูที่มันถ่ายมันมันถ่ายใกล้ๆน่ะมันเป็นยังไงนะครับ อยู่ที่ สิบแปดมิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะเดินถอยออกมานะครับเดี๋ยวผมจะเดินถอยออกมา ผมเดินถอยออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากตัวกล้องเนี่ยประมาณ อ่าหนึ่งเมตรนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ผมเป็นเป็นยังไงบ้างครับ อ่าประมาณหนึ่งเมตรเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ อ่าเขาก็จะโฟกัสที่ใบหน้าผมแหละนะครับเขาจะโฟกัสที่ใบหน้าผม ผมจะเดินถอยออกมาอีกนะครับ ผมจะเดินถอยออกมาเรื่อยนะครับ เดินถอยออกมาเรื่อยให้เพื่อนได้ดู ตอนนี้อยู่ที่ สิบแปดมิลลิเมตรนะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบแปดมิลลิเมตรอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบแปดมิลลิเมตรอยู่นะครับอ่าเป็นยังไงครับ เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบแปดมิลลิเมตรผมเดินออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นหน้าจอแล้ว ผมมองไม่เห็นหน้าจอแล้วว่ามันโฟกัสอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าแสงมันจ้าผมมองไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมเดินออกมาอีกนะครับ ผมเดินออกมาอีกห่างจากเนี่ย ตัว ห่างจากตัวเลนเนี่ยประมาณห้าเมตรนะครับ ผมห้าเมตร เพราะว่า ถ้าถ้าความยาวของของของสายเนี่ยจะอยู่ที่หกเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะเดินให้สุด ผมจะเดินออกมาให้สุดสายสายไม้นะสายไม้สายไม้เนี่ยมันหกเมตรนะครับผม ให้เพื่อนได้ดูนะครับ ตอนนี้เลนอยู่ที่สิบแปดมิลลิเมตรนะ อ่ะโอเค ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ามันโฟกัสหรือเปล่านะ ผมไม่รู้ว่ามันโฟกัสหรือเปล่าเพราะมันผมมองไม่เห็นจอนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ ต้องไปใส่แว่นก่อน นะผมจะเดินเข้ามาใกล้เดินเข้ามาเรื่อยอ่ะเดินเข้ามาเรื่อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สิบแปดมิลลิเมตรอยู่นะ ให้เพื่อนได้ดูโฟกัสนะครับให้เพื่อนได้ดูโฟกัส ให้เพื่อนได้ดูโฟกัสว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าผมเดินถอยเรื่อยๆนะครับ เดินถอยให้เพื่อนได้ดูโฟกัสนะครับ อ่าของเลน อี เอฟ เอส สิบแปด ห้าห้า IS stm นะครับผม อ่ะทีนี้ผมจะหมุน ผมจะหมุนขึ้นมา ผมจะหมุนให้ ระยะขึ้นมาอีก ยี่สิบสี่นะครับ เมื่อกี้อยู่สิบแปดอันนี้ยี่สิบสี่นะครับ อ่าตอนนี้ยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบสี่ อ่ะ เป็นไงนะครับ เป็นไงครับมิติของภาพหน้าชัดหลังเบลอเป็นยังไงนะครับ ถือว่าพึงพอใจแค่ไหนนะครับตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตร ผมบอกไว้เลยว่าถ้าหมุนสุดกระบอกเนี่ยถ้าหมุนสุดกระบอกเนี่ย เขาจะทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดีกว่านะครับตามตามปกติแหละเลนส์ทุกตัวนะครับถ้าหมุนสุดกระบอกเนี่ยเขาจะทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดีนะครับตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะยี่สิบสี่มิลลิเมตรของเลนส์ตัวนี้นะครับผมขออนุญาตใส่แว่นก่อนนะครับ ผมขออนุญาตใส่แว่นก่อนเพราะว่า ถ้าออกไกลๆแล้วมองไม่ค่อยเห็นอ่าใส่แว่นแล้วนะครับผมเดินถอยออกมานะครับ อ่าผมเดินถอยออกมาในระยะยี่สิบสี่มิลลิเมตรของเลนส์ตัวนี้นะครับผมเดินถอยออกมานะครับ ผมเดินถอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนได้ดูนะครับ อ่าให้เพื่อนได้ดูการโฟกัสตอนนี้ห่างจากตัวกล้อง หกเมตรนะครับ ห่างจากตัวกล้องหกเมตรตาม อ่า ตามความยาวของสายไม้นะครับผม หกเมตรตามความยาวของสายไม้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ อ่าทีนี้เปลี่ยนทางยาวโฟกัสผมจะเปลี่ยนทางยาวของเลนนะครับเปลี่ยนทางยาวของเลน เดินเข้ามาเรื่อยๆนะให้เพื่อนได้ดูเลยนะครับเดินเข้ามาเรื่อยๆ เดินเข้ามาเรื่อยๆให้ดูเดินเข้ามาเรื่อยๆให้ดูอ่า เป็นไงบ้างครับอ่า หมุนไปที่อ่า สามสิบห้ามิลลิเมตรอ่าทีนี้ ตอนนี้อยู่ที่สามสิบห้ามิลลิเมตรนะค่ารูรับแสงเนี่ย จะวิ่งขึ้นมาที่ ห้าจุดศูนย์ แล้ว อ่า speed shutter ผมจะหมุนลง ให้เหลือ หนึ่งร้อยนะครับ ค่าแสงอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับ ไอ เอส โอ ผมจะ fix ไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับเพราะตอนนี้ผมใช้โหมด M อยู่นะครับอ่าทีนี้ผมจะเดินถอยออกเรื่อยๆตอนนี้อยู่เดี๋ยวนะอ่าตอนนี้อยู่ที่สามสิบห้ามิลลิเมตรนะ อยู่ที่สามสิบห้ามิลลิเมตรอ่ะ ในระยะสามสิบห้ามิลลิเมตรถ้าถ่าย portrait ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแน่นอนถ่าย portrait ส่วนมากจะ portrait ครึ่งตัวนะครับ portrait ครึ่งตัว ถ้าถ่ายเต็มตัวมันก็ portrait เหมือนกันแหละแต่มัน ทิ้งฉากหลังได้ไม่ดีเท่าครึ่งตัวนะครับ ประมาณนี้อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้อ่าโอเค ผมจะเดินถอยมาเรื่อยๆผมจะเดินถอยมาเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดู อ่าฉากหลังใน ในขณะเดียวกันทางยาวโฟกัสของเลนส์อยู่ที่สามสิบห้านะครับสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ผมจะเดินถอยออกมาเรื่อยๆนะครับถอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ถอยออกมาเรื่อยให้เพื่อนได้ดูของจริงเลยนะครับไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับของจริงๆเลยนะครับ ของจริงๆเลยนะครับอ่า ของจริงๆเลยนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆยังหาอยู่นะครับเลนส์ตัวนี้นะ อ่าของจริงๆเลยนะเนี่ย อ่าเป็นการเหมือนกับรีวิวนั่นแหละแต่เป็นรีวิวที่ ทำให้ดูกันแบบจริงๆเลยใดๆทั้งสิ้น อ่าไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นก็ปรับแต่งแต่ค่ากล้องนี่แหละอ่านะ เป็นไงครับ อ่าเป็นไงครับผมจะเดินเข้าไปใกล้เลยนะใกล้ๆเลยปุ๊บนะตอนนี้เลนอยู่ที่สามสิบห้ามิลลิเมตรเป็นไง เป็นไงครับ เดินเข้ามาใกล้อ่าเป็นไงครับอ่าโอเค ผมจะหมุนโฟกัสผมจะหมุนทางยาวของเลนส์ขึ้นไปอีก อ่า ให้สุดกระบอกให้สุดกระบอกสุดกระบอกอยู่ที่ ห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะตอนนี้อยู่ที่สามสิบห้าถ้าสุดกระบอกอยู่ที่ห้าสิบห้ามิลลิเมตรโอเคหมุนไปเลย ห้าสิบห้ามิลลิเมตรเดี๋ยวปรับค่าแสงให้พอดีก่อน อ่ารูรับแสงวิ่งขึ้นมาที่ ห้าจุดหก อ่า speed shutter อยู่ที่หนึ่งร้อย ค่าแสง under อยู่ลงมาที่ ครึ่ง stop ผมจำเป็นจะต้องปรับ ไอไอ speed shutter ลงเพื่อที่จะให้ได้ค่าแสงกึ่งกลาง อ่า speed shutter เหลืออยู่แปดสิบ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ ห้าจุดหก มันวิ่งขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะเพราะว่าเป็น F ไหล ในขณะเดียวกันรูอ่า ไอ เอส โอ ผม fix ไว้ที่หนึ่งร้อยนะ รู้ได้ไงครับผมมีคนถามมารู้ได้ไงมันมันขึ้นอยู่หน้าจอนี่แหละผมดูแล้วก็ผมก็ปรับค่าเอานะครับโอเค ผมจะถอยมาเรื่อยๆ ผมจะถอยมาเรื่อยๆใน ทางยาวโฟกัสของเลนส์ที่ห้าสิบห้ามิลลิเมตร อ่ะผมจะถอยมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ดู มิติของฉากหลังนะครับ ผมจะถอยมาเรื่อยๆผมจะเป็นต้องก้มนะเพราะว่าผมกดกดกล้องลงซะเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมเงยเงยกล้องขึ้นหน่อยหนึ่งเอากล้องขึ้นนิดหน่อยหนึ่งเพราะว่าผมกดมันลงมากอืมอ่านะครับ จะได้ไม่ต้องก้มนะครับอ่ะ อ่าถอยออกมา อ่าเดินถอยออกมาเดินถอยออกมานะครับเดินถอยออกมาเดินถอยออกมา ทางยาวโฟกัสเลนอยู่ที่ห้าสิบห้ามิลลิเมตรอ่า ทางยาวโฟกัสเลนอยู่ที่ห้าสิบห้ามิลลิเมตรอ่า ถอยออกมา เป็นไงครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่าเป็นไงบ้างพึงพอใจไหมในการทำให้ดูครั้งนี้นะครับ ก็อ่า ผมทุ่มเทมากเลยนะเนี่ย <laughs> นะผมทุ่มเทมากเลยนะเนี่ยเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ ได้ดูของจริงๆนะครับนะ ได้ดูของจริงๆเลยนะครับ อ่าเดินเข้ามาใกล้ๆเดินเข้ามาใกล้ๆเดินเข้ามาใกล้ๆให้เห็นหัวล้านสักนิดนึงนะ อ่าให้เห็นหัวล้านสักนิดนึง โฟกัสหน่อยสิโฟกัสมือหน่อยถ้าผมจะให้มันโฟกัสมือผมต้องเอาหน้าผมออก ปึ๊บ โฟกัสไหมโฟกัสไหม ฟึบ ไม่ถ้าไม่เจอหน้าไม่โฟกัสเลย <laughs> โอเค อ่ะทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูดูความเร็วของโฟกัสผมจะตอนนี้ผมโฟกัสมันจะนิ่งอยู่ตรงนี้ผมจะเดินหลบผมจะเดินหลบออกแล้วผมจะเดินเข้าใหม่เพื่อที่จะให้เขาโฟกัสหน้าผมดูซิว่ามันจะเร็วแค่ไหน อันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูความ smooth นะดูความ smooth ของโฟกัสของเลนส์ตัวนี้นะครับให้เพื่อนดูความผมจะหลบออกผมจะออกแล้วก็ผมจะเอาหน้าผมเข้าไปในเฟรมใหม่ เพื่อที่จะให้เขาโฟกัสให้เพื่อนๆได้ดูความ smooth ของเขา เป็นไงบ้างครับ อ่ะหลบโฟกัส อ่าเป็นไงเป็นไงนะครับสิบแปดห้าห้านะไม่เลวนะเนี่ยนะครับ ใครบอกว่ามันไม่น่าซื้อโอ้โหนะครับถ้ามีไว้ก็ มันก็สุดยอดของมันอยู่อ่าใครว่ามันไม่ อ่าแต่มันก็โดนมองข้ามนะจาก คนหลายๆคนนะครับ หลบปุ๊บ อุ้ย อ่าหลบปุ๊บ นี่ผมจะให้ดูการ smooth ของโฟกัสฟึบ อ่าสุดยอดสุดยอดโอเค นะครับผมโอเคนะครับ ปรับมาที่สิบแปดเหมือนเดิม ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากที่เข้ามา รับชมจน จนจบนะครับผมยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนะครับผมฝากไว้ด้วย อ่ายังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อวันหน้าผมมีคลิปทดลองเลนส์ตัวไหนให้ดูนะครับผมฝากกดติดตามฝากกด แชร์ยิ่งดีนะครับผมจะขอบพระคุณอย่างมากนะครับผมเดี๋ยวถ้า วันหน้าผมมีเลนส์ตัวไหนดีๆเนี่ยผมจะมา ทำให้ดูนะครับทำให้ดูกันเลยนะครับผมยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะได้เลนส์ Canon นะครับมือสองนะครับอยากจะได้เลนส์ Canon มือสองที่มีราคาไม่แพงราคาถูกนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกชมดูนะครับยังไงก็ มีคำถามอะไรก็ฝากคำถามไว้นะครับผมนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาตอบนะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมลิงก์ใต้คลิปนะครับเข้าไปดูเข้าไปชมนะครับขอบคุณมากครับ